โอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับและคลิปนี้นะครับผมก็มากับปืนพินสวอตฮาร์ปนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลุยกันอยู่ในโหมดมัมมี่ฮีโร่นะครับยังไงก็ชอบเดี๋ยวฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วกันนะครับขอคนละไลค์นะครับ เป็นมะ เอ้ยตรงนู้นมีตัวเป็นตัวหนึ่ง ยิงเลยครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพินตัวนี้มันยิงมัมมี่เข้าหรือเปล่านะครับ แต่ซูมไม่ได้นะ โอเค ยิงเลย ยิงเลยครับเราจะล่างเดียวนะครับคลิปนี้ ล่างเดียวเว้ย ล่างเดียวเว้ย แตกหนึ่งครับสวยครับ <laughs> ยิงโดนได้ไงวะไอ้เหี้ย คิดว่าแม่งยิงไม่โดนแล้วปืนแม่งดีดจัดเลยนะครับ เอาจริง ไม่เหมาะกับการเอามายิงมัมมี่อ่ะเออ นะครับ แต่ได้ตัวหนึ่งผมก็โอเคละ ปึ๊บ โอเค ยิงจกเลยพี่สวยครับนั่นแหละ โอเค ก็ลองมัมมี่ด้วยแล้วกันนะครับมันโดดมาแล้วครับทุกคนครับ ยิงดิไอ้เหี้ยมันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มาดิตามมาดิเฮ้ยจึ๊บ จึ๊บ มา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  ถอยไปนู่น หลังเข้าไปเนี่ยหลังยังไม่เข้านะ โอ้โหเหี้ย เฮ้ย มาดิครับเฮ้ยโอ้โหเยอะไปเยอะไปพี่ เทียตัวเทียตัว มาดิครับมาดิครับมาดิครับ เข้ารวน เข้ารวน โอเค ไปนู่น เฮ้ยเออตายหลังเข้าไปเนี่ยสัตว์จะพึ่ง มาดิมาดิวะมาดิวะ มาดิวะ เริ่มนะครับเสียงโทรศัพท์ผมเข้าแต่ไม่เป็นไรเราสายไปละ ปึ๊บ เรายังไม่ต้องแปลงร่างนะเอ้าแปลงร่างเลยกันช่วยเพื่อนกันนะครับ ปึ๊บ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 อุ้ยไอ้เหี้ยสองตัวแตก มาดิ กลัวปะล่ะกลัวปะล่ะฮะต้องกลัวไหม นี่ไงต้องกลัวไหมต้องกลัวไหมครับต้องกลัวไหมครับ นี่ไง มาดิ อุ้ยโอ้โหจะตายว่ะเออหมด ไอ้สัตว์เกือบกู มาหนึ่งออนหนึ่งวันออนวัน มึงกับกูมึงกับกูเท่านั้นมาดิ เออหมดห้องครับผมหมดห้องครับ โอเคครับก็ตัดไปเลยนะครับคือตอนผมเป็นมัมมี่คือคลิปมันไฟล์เสียงมันเสียนะครับ โอเคครับก็ตอนนี้ก็ขออนุญาตล่าคนหน่อยละกันนะครับแตกหนึ่งสวยพี่สวยมาดิแตกสองไหมแตกสองไหมเอ้ยจึ๊บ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  มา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  แตกสองโอ้โหคือมัมมี่ฮีโร่มันตบมันมากนะครับ มาดิสัตว์กูตามมึงทันนะเอา เอาเดี๋ยวดิ เดี๋ยวต้องหามุมดักดีๆแล้วนะครับ ตามแม่งตามยากอยู่นะครับ โดนไปทีนึงใช่ปะ ปึ๊บ เฮ้ย ตามไปนี่ดีกว่านะครับอันนี้มันไม่มีมีดหมูนะครับแต่มันก็วิ่งไวอยู่นะเอาจริง เฮ้ยเอา ชิบหายละ นี่ไง มาดิ มาดิละครั้งมาดิ นี่ไงโดน headshot ไป โอเคครับ ตัวท้ายอยู่นี่ครับผม ฆ่าไหมนี่ครับ เออไอสัตว์มาดิไอ้เชี่ยมึงไม่มึงถ้ามึงไม่กลายร่างมึงก็รอดไปแล้วนะครับเสือกกลายร่างเฉยเลยนะครับวิ่งหนีไปก็รอดแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ลุยกันต่อนะครับ ปืนพินนี่แหละครับผมบอกเลยนะไหวจริงนะครับ เล่นดีเฟวินหมู <laughs> ไปแซะเขาทำไมครับนั่นน่ะ มีคนแซะกันเฉยเลยครับในห้องนะครับ โอเคครับ ฟามันมีฮีโร่อยู่ตรงนู้นครับแล้วฟาโรอยู่ไหนวะ ขวาฟาโรนึงนะเอาแตกเลยเชี่ย โอเคครับไปขึ้นขึ้นด่วนๆเลย ขึ้นลงสำหรับนึง ชิบหายแล้ว มาดิครับ โอ้โหแล้วตรงตรงนี้มันแตกกันหมดแล้วว่ะประเด็นอะ แปลงร่างเลยดีกว่ามา เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเจนอุ้ยโดนดูด เฮ้ย โอ้โหไอ้เชี่ยโดนดูด ไอ้เชี่ยแบบมิ้นหมูมิ้นหมูมันก็ไปไปไปดูดเนาะไอ้เชี่ยมาดูดกู กูคนเดินดินกินข้าวแกงอะไรไปรอดแล้วครับโดนดูดแล้วเนาะ รอดยากครับรอดยากจริงนะครับ โอเค อะไรนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นมั้ยเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวต้องเป็นเดอร์ขอยิงคนก่อนเด้อ ยิงกับมีดดิ นี่ไงมึงมาดิครับมาดิครับ อืม วิ่งมาเลย ผมไม่กลัวหรอก ยิงหมดอะ นี่ครับไม่คิดเหมือนเห็นตัวดูดแบบเฮ้ยระฆัง เอาแม่งก่อน พวกมัมมี่ธรรมดาเราต้องผมต้องเอาครับ มาดิครับมาดิครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว มาดิครับ มาดิครับเอาวะล่ะเฮ้ยโดนดูด แต่ผมยังรอดอยู่นี่ไงมาดิมา โอเค ระเบิดไปไม่โดนใครเลย ระเบิดแรงกูวะ <laughs> มาครับมาครับมาครับ นี่เลยเราต้องล่ามัมมี่ตัวธรรมดาเลยแหละ ไหนแล้วนี่ไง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  เออแม่งมาดิ โล่อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่ะมัมมี่ฮีโร่มึงเนียนมากมั้งเมื่อไหร่เขาเนี่ยชื่อมึงแบบเบลเลอร์เบล่านะครับเอาแตกไปแล้วหนึ่งครับ ชิบหายละ ยิงดิ ยิงดิ ล่วงมาแล้ว อัดเลยครับจะได้คิวไม่รู้แต่ยิงก่อน อุ้ยแปลงร่าง นี่ไงตายหนึ่งตายสองครับมาเลยครับมาเลยครับ นี่ไงตายสาม อุ้ย นี่ไงตายสี่หมดห้องนะมึงหมดห้องนะมึงทะลึ่งอ่ะ อุ๊บ นี่ไง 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 หมดนะ หมดนะ หมดนะพี่นะ เฮ้ย ไอ้นี่มันฟันต้องรอมันในนี่นะ นี่ไล่ฟาดบ้างเลย แตกครับ แตกครับ แตกไหมไม่รู้ แต่ไล่ฟาดก่อนตอนนี้ โอเค หมดห้องครับผม เรียบร้อยครับ ไม่ใช่อย่างเกลียนเลยนะครับ ผมชอบเล่นเป็นมนุษย์ฮีโร่มากเลยแม่งมันมากครับทุกคน ไล่ตบไม่สนรู้ใครอะนะครับ อืม มาเดซาด ห้าว อย่าห้าวนะครับ อย่าห้าวนะ ไอ้สกอร์ร้อยเจ็ดแปดเนี่ยก็คือมาจาก การเป็นมนุษย์ฮีโร่ทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้ย เป็นคุยสัตว์ พี เอ็น พี นะจังหวะนี้ <laughs> จี จี ยิงผมตายเลยวะ เอโอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ผมจะอ้อมไปตบมันนะครับตอนนี้ ปึ๊บ ไป ย่องไปครับ ย่องไปครับ แดกชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ไงสัตว์ โดนในมึง อ่ะ เอาให้มันร่วงมา โอเค สวยครับ เว้ย เฮ้ย บั๊ก โอ้โห แม่ง <laughs> ลอยไปติดข้างบนนะครับ เมื่อกี้ ไปครับผม ไปครับ เฮ้ย หลังเข้าพี่ ฮึบ โอ้โห จีจี สัตว์แตกเลยกู เหลือกี่คนเหลือคนสามคน ใน ในนั้นมีตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเอาในนั้นก่อนก็ได้นะครับ จี จี แม่งรู้สึกล่ายากมากนะครับ ไปแล้วอ้อมนี่นะครับ อ้อมนี่มาเลย ปึ๊บ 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 อ้าวหายไปไหนแล้ววะ นี่ อ้อม อ้อมไปดักฝั่งนี้ครับ ไปครับ เออ แตกแล้ว สวย หลบก่อน โอเคแล้วแล้วผมจะตายว่ะไอ้เหี้ย โอเค ยอมตายไปนะครับ ยังไงเราต้องเอาเลือดนะครับ
นี่คือสิ่งที่ท่านต้องการ
โอเค ไป ลุย let's go ครับ บอกนะผมตบหมด ถ้าเราแบบว่าเข้าจังหวะดีๆอ่ะ เราตบมนุษย์ฮีโร่ได้นะครับ แต่ต้องตบหัวนะ นี่ดีมันนี่ดี โอ้ยเชี่ยมันบอมจีจีมันเสือกอะดิไอ้เชี่ยกูจะได้ตบผมมนุษย์ฮีโร่ไหมเนี่ย โอเคครับแต่ผมก็จะเล่นเป็นคนให้ทุกคนชมอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าห้องเนี้ยของมันเริ่มเกลียนออกทะเลไปแล้วนะครับ ห้องมันไม่โนได้ไงนะครับ ก็เลยเล่นลำบากนิดนึงนะครับ ไป ก่อนจะปิดจบก็ลุยกันสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ ขอละ เออ ตอนนี้ผมไม่เป็นอามี่นะครับ ยิงหมด นี่ไงกูว่าอะไรมันต้องเป็น กูว่าแล้ว กูเล็งรอมึงเลย แป๊บนะครับ ที่ผ่ายแล้วแตกไปทีละตัวสองตัว ผมขอเล่นข้างบนแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค สวย ที่ขวานี่คือออกมันคลิกขวาตบ แต่ผมไม่แน่ใจว่า damage มันแรงไหมนะครับ ในคลิกขวาของปืนพินตัวนี้นะ เออ นะครับ แต่ว่า damage ปืนตัวเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ผมก็ได้คิวมามัมมี่หลายตัวอยู่นะนะครับ พินก็ถือว่าใช้ได้ครับ แรงใช้ได้ครับ ยิงไปครับ ยิงไป เพื่อนจะโดนแล้ววะ ยิงไปเลย ขอมัมมี่ฮีโร่สักตัวหนึ่งได้ไหม อืมแต่ปืนมันค่อนข้างสั่นอยู่นะ ช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ย ขวาขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย เอาล่วงไปแล้วครับ ขึ้นมาก็ล่วงไปแล้ว มาเลย เราแปลงร่างครับ เราแปลงร่างครับ เอาแปลงร่างมาเลยดีสัตว์ มาดิ อยู่นี่จ้า เฮ้ย ตัวดูด ไอ้เหี้ยไม่เอาตัวดูดได้ไหม ขอเถอะนะ นี่ไง มาดิ ผมดักตบตัวดูด ดักตบตัวดูด มาดิครับ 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 เฮ้ย จะตาย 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 มาดิครับ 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 มาดิ ไม่กลัวนะเว้ยสัตว์ อุ้ย โอ้โห แตกเลยกู เรียบร้อยครับ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบเดี๋ยวฝากไลค์แชร์ subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ คนเริ่มออกห้องแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ